จบลงไปแล้วนะคะสำหรับงาน THAIFEX Anuga Asia 2022 The Hybrid Edition งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ยิ่งใหญ่ครบวงจรที่สุดแห่งเอเชีย และเป็นเวทีการค้าระดับโลกสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มชั้นนำของเมืองไทยและทั่วโลก ซึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ นวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและรักโลก ด้วยเทรนด์การกินอาหารที่ทำจากพืช หรือ Plant-Based Food เช่นเดียวกับ CP RAM ที่ได้เปิดตัวนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตในรูปแบบ Plant-Based Diet พร้อมรับประทาน สะอาดปลอดภัยเพื่อเป็นอาหารกลุ่มใหม่สำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ดีต่อเราดีต่อโลก ถ้าคุณอยากรู้ว่านวัตกรรมอาหาร Plant-Based Diet ดีต่อสุขภาพอย่างไร เพราะอะไรจึงได้รับความนิยม พบคำตอบได้สัปดาห์หน้าค่ะ